สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับข่าวนักเตะที่มีการย้ายเนี่ย ก็ส่วนใหญ่มันจะหนักไปทางย้ายออกนะครับย้ายเข้า มีแต่ข่าวว่าสนใจนักเตะคนไหนแล้วก็มีข่าวการที่ ไปซื้อ กิจการของทีม บอกโด ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็หล่นอยู่ในลีกล่างแล้วนะครับ การที่ไปซื้อสโมสรที่อยู่ในยุโรปซึ่งไม่ได้มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขที่ เข้มข้นเท่าทางอังกฤษเนี่ยเพราะว่า work permit ของอังกฤษเนี่ย ถือว่า ค่อนข้างเขี้ยวนะครับการที่นักเตะ จะสามารถลงทะเบียนเล่นในอังกฤษได้เนี่ยก็ต้องผ่านเงื่อนไขที่หินมากๆนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยยังไม่พูดถึงสถานการณ์ของสโมสร liverpool ที่ตอนนี้เนี่ยได้ผู้เล่นที่ไม่เกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ทั้ง2ทัวร์นาเมนต์เนี่ยทยอยกลับมาเยอะแล้วนะครับส่วนพวกที่เล่นในทัวร์นาเมนต์เนี่ย ก็เข้ารอบลึกๆกันก็หลายคนนะครับถ้าเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยก็คงไม่ได้กลับมาง่ายๆก็คงต้องปล่อยให้ไปพักผ่อนก่อนนะครับเพื่อไปผ่อนคลายเพราะว่าถ้ามาเล่นต่อเลยเนี่ยคงไม่ไหวนะครับ ส่วน คลิปนี้เนี่ย ผมจะเจาะในส่วนของ สเปนและอังกฤษนะครับในนัดชิงชนะเลิศที่จะเตะในค่ำคืนนี้แหละนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจให้โพสต์คลิปนี้เนี่ย ใน ดึกๆเลยเที่ยงคืนไปแล้วนะครับของคืนวันเสาร์นะก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับและเดี๋ยว คู่ในนัดชิงชนะเลิศ Euro 2024 ที่สเปนจะเจอกับอังกฤษเนี่ย ก็จะ เตะตอนตี 2นะครับก็ผมก็ได้ทำคลิปก่อนเกมไปแล้วนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยก็จะมาเสริมในส่วนที่ยังไม่ได้พูดถึงซึ่ง จุดชี้วัด ระหว่าง2ทีมนี้เนี่ยถ้าจะมองว่าทีมไหนมีโอกาสคว้าแชมป์ได้มากกว่า ตอนนี้เนี่ย น้ำหนัก ในทัศนะผมเนี่ยผมให้น้ำหนักไปทาง สเปนไปสัก 70% นะครับมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ที่ จะมองว่าสเปนเนี่ย ดีกว่า แต่ถ้าไปดูออปต้าเนี่ยเขาจะให้ประมาณสัก 60-40 นะครับ โอกาสที่สเปนเนี่ย จะคว้าแชมป์ได้ จุดแรกเลยนะครับที่มองว่าสเปนเนี่ยเหนือกว่าอังกฤษเยอะเลยนะครับนั่นก็คือทีมเวิร์คและวิธีการ pressing ดูดีมากๆและจุดแข็งของการขึ้นเกมริมเส้นนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา ดีทั้งคู่นะครับแต่ฝั่งขวาซึ่งเป็นทั้งฝั่งยามาลเนี่ย ทำได้ดีกว่านะครับ นอกจากพาบอลขึ้นไปได้ ช่วยเล่นเกมรับนะครับการตัดสินใจในการเล่นแต่ละ play แต่ละ play เนี่ยประสิทธิภาพของยามาล ดีกว่านิโก้วิลเลียมซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแต่ถามว่าประมาทได้ไหมทั้งคู่เนี่ย ก็มีผลงานมีทั้งแอสซิสต์มีทั้งประตูแต่ยามาลเนี่ย มี Impact กับเกมมากกว่านะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือในแดนกลาง สเปนเนี่ยมีแดนกลางที่ดูดีกว่าอังกฤษทุกตัวเลยตัวต่อตัวเนี่ยนะครับ เอาในแง่ของตัวรุกก่อนก็ได้นะครับตัวรุกเนี่ย สำหรับแฮร์รี่เคนเนี่ย ถ้าดูการทำประตูได้เนี่ยแฮร์รี่เคนดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับโมราต้าเนี่ยโมราต้าเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมเยอะ มี Impact ต่อการเล่นเป็นทีมของสเปนเยอะมากนะครับ มีส่วนร่วมในการเชื่อมต่อในการทำให้เกิดความไหลลื่นในการเล่นนะครับแล้วก็ช่วยทั้งเกมรุกเกมรับการเชื่อมเกมเคนเนี่ย Impact ต่อเกมไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เลยนะครับแล้วก็ที่ตอนนี้เนี่ย ติดดาวซันโวขึ้นมาได้เพราะว่าเคนเนี่ย ยิงจุดโทษไป2ลูกนะครับซึ่งโมราต้าเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้เล่นที่ยิงจุดโทษให้กับสเปน เพราะฉะนั้น ในตำแหน่งของหน้าเป้าเนี่ย ผมมองว่าโมราต้ามีประโยชน์มากกว่าเคนนะครับ ทีนี้ ตัวรุกฝั่งซ้าย ถ้าเรามองง่ายๆถ้าโดยฟังก์ชันแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็น โฟเดนแต่ผมมองว่า โฟเดนถ้าไปเทียบกับนิโก้วิลเลียม ผมมองว่าวิลเลียม ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ทำไปทำมาเนี่ยโฟเดนเนี่ยต้องทิ้งตัวเองไปช่วยตรงกลางเยอะเลยนะครับแล้วก็ วิธีการเล่นของโฟเดนเนี่ยนะครับ ลักษณะการเล่นเนี่ย มันไม่ได้เข้าโหมดเกมรุกมากมายนักเพราะวิธีการเล่นในสโมสรกับทีมชาติเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะนะครับแต่สังเกตว่าโฟเดนเนี่ยก็มีส่วนในการที่ได้บอลเยอะ แต่การพาบอลทะลุทะลวงหรือการแทงการจ่ายเนี่ย ยังไม่ถึงกับดีนักมีเกมที่พอจะดูเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาหน่อยนึง ในการสร้างโอกาสยิงเจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสยิงถึง3หนนะครับ แล้วก็ชนคาน1หนนะครับแล้วก็ถูกเซฟโคนเสา1หน แล้วก็มีจังหวะหนึ่งเนี่ยครับ ถูกเซฟบนเส้น1หนนะครับเทียบกันแล้ว ผมก็มองว่านิโก้วิลเลียมมีประโยชน์มากกว่านะครับ ส่วนฝั่งขวานี่นะครับบุกโยซาก้าผมว่าสู้ลามินยามาลให้ได้ ยามาล เล่นมีประโยชน์กว่ามีมิติกว่าแต่จริงๆเนี่ยซาก้าก็ไม่ได้ว่าแย่นะก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีผลงานดีต่อเนื่องมาสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับ ในแดนกลางเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับว่าสเปนเนี่ย ดีกว่าทั้ง3คนเลยไม่ว่าจะเป็นฟาเบียงลุยนะครับโรดรีแล้วก็โอโมนะครับ แล้วก็มีโมราต้าเนี่ยถอนตัวลงมาช่วยด้วย แล้วก็ตัวริมเส้นของสเปนเนี่ยนะครับเวลาเล่นเกมรับก็ช่วยเกมรับได้ดีด้วย ก็เลยทำให้ ใน5ตัวเนี่ยแถม ยังมี ตัวที่ดันขึ้นไปดักจากกองหลังอีกนะครับเพราะว่า คูคูเรล่าเนี่ยนะครับก็มักจะดันขึ้นไปช่วย เวลาเล่นเกมในแดนกลางนะครับ ทำให้การเชื่อมต่อในพื้นที่ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาในแดนกลางเนี่ย ผมมองว่า สเปนเนี่ยแม้ว่าจะจัดวางกองกลางไว้3ตัวก็จริงแต่เวลาเล่นจริงเนี่ยนะครับ ผู้เล่นของสเปนเนี่ยนะครับจะมีส่วนร่วมกับเกมเยอะกว่านะครับ อังกฤษแม้ว่าจะมีผู้เล่นในแดนกลางเยอะกว่านะครับ อย่างไมนูทริปเปีย ซาก้าไรส์นะครับทริปเปียเนี่ย ถือว่า คาดหวังอะไรไม่ได้เลยนะครับไมนูโอเคนะผลงานใช้ได้นะครับไรส์ซาก้าเนี่ยผมถือว่าพวกนี้ ใช้ได้แต่ถ้าเทียบกับ แดนกลางลุยส์โรดรีโอโมเนี่ย ผมว่า Impact มันต่างกันนะครับ แดนกลางสเปนดีกว่าจริงๆนะครับ แนวรับ ถ้าดูเฉพาะเกมรับอังกฤษก็ไม่ถึงขี้เหร่มากแต่ถ้าดูสถิติแล้วก็การเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งกว่าเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่าแนวรับสเปนดีกว่านะครับ อย่างคาวาฮาวเนี่ยนะครับนอกจากเล่นแบ็คขวาได้นี่นะครับเวลาเติมขึ้นไปเนี่ยก็อันตรายด้วยนะครับแล้วก็เล่นลูกตั้งเตะก็ดีการสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษก็อันตรายนะครับ แล้วก็ เลนวอง เนี่ยนะครับก็เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ถูกแบนในเกมก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าเป็นตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟที่มีผลงานถ้าเทียบกับ ลาปอร์ต ผมว่าเลนมองเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมในเกมรับเยอะนะครับ เหนือกว่าลาปอร์ตนิดๆด้วยซ้ำไปนะครับลาปอร์ตก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าก็เป็น ตัวหลักที่ช่วยแบกเกมรับในเกมรอบรองชนะเลิศซึ่งถือว่าคู่ต่อสู้หินนะครับเพราะฝรั่งเศสเนี่ยมีนักเตะระดับสุดยอดหลายคนนะครับคูคูเรล่าเนี่ย เมื่อเทียบกับทริปเปียร์เนี่ยเหนือก็เยอะเลยนะครับ ฉะนั้น ถ้าเทียบโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับ แนวรับอังกฤษเป็นรองนะครับ คายวอลเกอร์เองก็ไม่ได้ดูเหนือกว่าวาฮาวนะครับ แล้วก็ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นรองนะครับคู่เซนเตอร์ ผมก็มองว่า คู่เซนเตอร์ของสเปนเนี่ยนะครับก็ดูเหนือกว่าอังกฤษในมิติในการเชื่อมเกมในการเล่นเกมเป็นทีมนะครับแล้วก็การออกบอลนะครับอันนี้ ทัศนะส่วนตัวผมเลยนะครับ ถ้ามามองจุดแข็งของสเปนเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่อังกฤษ ต้องทำการบ้านในจุดนี้ก็คือ ลามีนยามาลซึ่ง เป็นตัวรุกเวลาได้บอลเนี่ยอันตรายจับยากนะครับ เวลาเข้าไปป้องกันตัวเดียวเนี่ยยามาลเนี่ยก็จะมีวิธีการเล่น ที่ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเจอปัญหาได้ ถ้าเข้าไปมากกว่าหนึ่งเนี่ยยามาลก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มี vision ในการมองตัวที่จะจ่ายบอลมีสายตาที่ดีแล้วก็เป็นคนที่สามารถ control บอลที่ออกจากเท้าได้ดีนะครับ จ่ายบอลแม่น นะครับแล้วก็สามารถ มองหาตัวเลือกในการจ่ายที่ดีจริงๆนะครับการจัดการระหว่างทักษะกับ vision แล้วก็ความเข้าใจเกมเนี่ยผมมองว่ายามาลเนี่ยเกินเด็กมากๆนะครับ อายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์แต่ โดดเด่นมากๆนะครับ การเล่นอาจจะไม่ได้หวือหวามาก ในเกมรุก มีส่วนเยอะนะครับในเกมรับ ช่วยเกมรับได้ดีนะครับเวลาต้องลงมา pressing หรือมา counter press นะครับ ในกองกลางเนี่ยฟาเบียงลุย เป็นตัวที่ ออกบอลและคุมจังหวะได้ดีแล้วก็ยิงดิงจากแถว2เนี่ย ได้โอเคเลยนะครับ แล้วรวมกับโอโมนะครับซึ่งเป็นตัวที่ เล่น ในลักษณะเวลาโมราต้าเนี่ยนะครับทิ้งตัวลงมาเชื่อมตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะสลับโอโม ขึ้นไปยืนสูงแล้วก็จะสอดทะลุทะลวงเข้าไปในแดนคู่ต่อสู้นะครับ แล้วความชัวร์ในการเล่นในพื้นที่แคบๆเนี่ยโอโมดีมากๆนะครับ ถ้ามองตรงนี้เนี่ย ผมมองว่า กองกลางของสเปนเนี่ยกินอังกฤษแบบขาดเลยนะครับโรดรี้เนี่ยในรอบน็อกเอาท์ทั้ง2เกม ผมมองว่าผลงานเนี่ยดู drop ลงมานิดนึงนะครับแต่ถ้าเทียบกับเดคลานไลซ์ผมก็มองว่าโรดรี้ก็ยังดูดีกว่านะครับ ข้อผิดพลาดของโรดรี้เนี่ยมีบ้างแต่ถ้าเทียบกับเดคลานไลซ์มีข้อผิดพลาดเยอะกว่านะครับ อังกฤษเนี่ย ถ้ามีจุดที่เป็นจุดแข็งจริงๆนะในมุมมองผม ก็คือท่านเซอร์แกเรธ เซาเกตนี่แหละนะครับ ถ้าลายขุมกำลังเนี่ยเวลาเล่นทัวร์นาเมนต์นี้นะไม่เอาชื่อชั้นนะ ผมมองว่า ท่านเซอร์ ดูดีกว่า จุดที่ทำให้อังกฤษมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยผมมองว่าท่านเซอร์ แล้วก็ ตัวสำรองของอังกฤษนะครับ มีตัวเลือกที่มีคุณภาพสูงๆเยอะจริงๆนะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยโอลิเวอร์กินเนี่ยลงมาไม่กี่นาทีนะครับก็ บันดาลประตูชัยให้กับอังกฤษได้ มีหมากให้เล่นเยอะแล้วก็ วิธีการแก้เกมของเกรธ เซาเกตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเก่ง ยอมรับจริงๆนะว่า คุณภาพเขาดีจริงๆนะครับเพราะสังเกตว่าเมื่อเสียประตูก่อนเนี่ย อังกฤษใช้เวลาไม่นานในการไล่ตีเสมอนะครับ มันทำให้กองเชียร์เนี่ยไม่ต้องบีบหัวใจมากนะครับ แต่เพียงแต่ว่า ทัศนคติเวลาเล่นเนี่ย ถ้าเกมพอกันเนี่ยนะครับ อังกฤษเนี่ยจะเล่นแบบระมัดระวังสัก 70% นะครับ จะบุกเท่าที่จำเป็นก็ หมดเกมรุกเนี่ยใส่ไปสัก 30% นะครับไม่ค่อยใส่ใจกับการเคลื่อนที่ของผู้เล่นในแนวรุก ดังนั้นถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าอังกฤษเนี่ย คนที่จะชี้ขาดก็คือเกเรต เซาเกตนี่แหละการแก้เกมของเกเรต เซาเกตเนี่ยผมมองว่าโอเคเลยนะครับ แล้ว ถ้า สเปนเนี่ย จะเป็นแชมป์ ก็คือ อังกฤษเนี่ยไม่สามารถจัดการกับตัวสำคัญของสเปนได้ นั่นก็คือยามาลกับดานี่โอโมนะครับ ส่วนอังกฤษเนี่ย ถ้าจะคว้าแชมป์ได้เนี่ยนั่นก็คือเกเรต เซาเกตนะครับ การแก้เกมของเกเรต เซาเกตเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับ ถ้า อังกฤษ จะไม่ได้แชมป์นะครับ ประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเลยนั่นก็คือแฮร์รี่เคนนะครับ แฮร์รี่เคนเนี่ย เป็น Mister No Trophy ตั้งแต่เล่นในระดับอาชีพเป็นนักเตะระดับสุดยอดได้รับการยอมรับสูงมาก แต่ ไม่เคยขึ้นไปคว้า trophy ใดๆได้เลยในชีวิต แม้กระทั่งย้ายไปเล่นให้กับทีมมหาอำนาจในเยอรมัน เหลือเชื่อมากว่าทีมอย่างไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่สามารถคว้า trophy ใดๆได้เลยในซีซั่นที่ผ่านมา จากการที่ได้แฮร์รี่เคนไป แต่แฮร์รี่เคนเนี่ยได้รางวัลส่วนตัวก็คือเป็นดาวซัลโวของยุโรปนะครับรองเท้าทองคำถ้าอังกฤษไม่ได้แชมป์อีกก็เพราะอาถรรพ์ของแฮร์รี่เคนนะครับถ้าอังกฤษได้แชมป์นะครับนักเตะจะได้โบนัสกันอื้อซ่าเลย แล้วก็เครดิตก็น่าจะเป็นท่านเซอร์แกเรธ เซาธ์เกตที่ของเขาแรงกว่าแฮร์รี่เคนถ้าให้ฟันธงผมก็คิดว่าแฮร์รี่เคนก็ยังรักษากิตติศัพท์ Mister No Trophy ต่อไปนะครับแชมป์ก็คือสเปนแล้วก็ผมจะทำหลังเกมนัดชิงชนะเลิศ Euro 2024 นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ